ประเทศไทยถือว่าเป็นชาติแรกนะครับ ที่มีการส่งมอบ Ford Ranger โฉมใหม่ให้ลูกค้า แน่นอนว่ามีเสียงตอบรับจากชาวไทยเป็นอย่างดี อีกหนึ่งตลาดที่มีความสำคัญกับโมเดลนี้ นั่นคือออสเตรเลีย หลังจากเปิดจองรุ่นใหม่ของ Ford Ranger Ranger Raptor และ Everest ตอนนี้มียอดสั่งซื้อกว่า 19,000 คัน และอาจต้องรอรับรถนานถึง 9 เดือน จากข้อมูลเบื้องต้น พบว่ายอดสั่งซื้อของรถ Ford โฉมใหม่ มีมากถึง 19,000 คัน แบ่งเป็น Everest 2,000 คัน และ Ranger Raptor ถึง 4,000 คัน แม้ว่าการส่งมอบใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ แต่ในรุ่นที่มีราคาแพงที่สุดอย่าง Ranger Raptor ราคาสูงกว่ารุ่นเดิม 6,100 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือ 150,000 บาท กับค่าตัวประมาณ 2.2 ล้านบาท อาจใช้เวลาในการส่งมอบนานถึง 9 เดือน แน่นอนว่าคิวล่าสุดยาวไปถึงปีหน้าแล้วนะครับ ทางด้าน Ranger Wildtrak ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร V6 หากสั่งซื้อวันนี้จะใช้เวลาในการส่งมอบประมาณ 8-9 เดือน และท่านใดที่ซื้อแพ็กเกจ Wildtrak Premium ในราคา 36,600 บาท ที่จะได้ระบบเสียง B&O 10 ลำโพง ไฟหน้า Matrix LED ไฟท้าย Full LED รวมถึงสวิตช์ไฟเสริมเป็นต้น อาจต้องใช้เวลาในการส่งมอบพอสมควร ส่วนหนึ่งมาจากข้อจำกัดในการจัดหาชิปเซมิคอนดักเตอร์และการขาดชิ้นส่วนในการผลิต หากลูกค้านำแพ็กเกจดังกล่าวออกจากคำสั่งซื้อ จะสามารถส่งมอบรถได้เร็วยิ่งขึ้น โฆษกของ Ford ออสเตรเลียกล่าว ทางด้าน Ford Everest หากสั่งซื้อตอนนี้จะรอนานประมาณ 7 เดือนสำหรับเกรดแพลทินัม บริษัทแนะนำให้ลูกค้าพูดคุยกับตัวแทนจำหน่าย เพื่อข้อมูลที่ครบถ้วนในการสั่งซื้อ หากทนรอ Ranger Wildtrak V6 ไม่ไหว หรืออยากจะใช้เวลาในการรับรถเร็วขึ้น Ford แนะนำเป็นตัวดีเซล 4 สูบไบเทอร์โบ หรือไปเลือกเกรด XLT และ Sport ที่มีการติดตั้งดีเซล V6 3.0 ลิตร นั่นหมายความว่าเครื่องยนต์ดีเซล V6 ที่ติดตั้งใน Ford Ranger โฉมใหม่ ให้กำลัง 250 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ ลูกค้าชาวออสเตรเลียให้ความสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ทำให้คิดต่อยอดไปว่าหากขุมพลังดังกล่าว ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในตลาดเมืองไทย เชื่อว่ามีหลายคนอยากสัมผัสและจับจองเป็นเจ้าของ รวมถึงการขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time ติดตามว่าเวอร์ชันไทยจะมีโอกาสได้ใช้หรือไม่